4ค่ะบัดนี้ได้ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธานีแสงอุโคตค่ะ กรรมการบริหารสมาคม ค่ะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศประเภทหญิงคู่นะคะได้แก่พิมมาดาทองคำและกมลวรรณยอดเพชรค่ะ ค่ะเชิญรับถ้วยรางวัลจากประธานนะคะทั้งสองท่านนะคะและเชิญประธานนักกีฬาด้วยยืนด้านหน้าสักหนึ่งสี่นะคะได้แก่ตปณีย์บุญยวัฒน์และวิจิตราภรณ์วิมุกตานนท์ค่ะ เชิญค่ะเชิญนักกีฬาอีกท่านนะคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยค่ะ ขอขอบคุณ PTT Group ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่สมาคมทุกท่าน ขอบคุณพี่กรรมการพี่บอลบอย ขอบคุณโค้ชเอ็กซ์คุณนุกพี่โอนะคะ แล้วก็พี่เฟิร์นที่ดูแลร่างกาย แล้วก็พี่จ้อยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณครอบครัว แล้วก็ partner ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ขอขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทย แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านค่ะ ขอขอบคุณโค้ชสมาคมและโค้ชทุกๆคนที่ได้สั่งสอนหนูมาค่ะ ขอขอบคุณ PTT SBT แล้วก็ Yonex ค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณกรรมการบอลบอยแล้วก็ partner ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะต่อไปค่ะเชิญถ่ายภาพหมู่ร่วมกันบนเวทีนะคะ เดี๋ยวรออีกสักภาพนะคะขอพี่อ่านสักอีกหนึ่งภาพ